เจ๊
มีอะไร
น้องมีอะไรจะบอก
เฮ้ยจริงดิ
จริงเอาเปล่า
อืมน่าสนนะเอาดิแล้วพี่ชิวกับชิต้า
แต่น้องไปตามให้เจ๊เตรียมของเลย
ไปสิเดี๋ยวเจ๊อะไปดูก่อนว่าเอาอะไรไปได้บ้าง
<laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นหน้าเป็นอย่างเงี้ย <laughs>
พี่เชล
มีเลยน้องวิ่งหน้าตาตื่นมาเลย
มี challenge ให้ทำพี่คิว
challenge แหละน้อง
เอาหูลงมาดิ
เฮ้ย เอาดิน่าสนุกดีนะเนี่ย
ไปดิ แล้วเฮียอยู่ไหนอ่ะพี่คิว
ชิต้าเหรอ ไม่รู้ดิไปหากัน
ไป
ปะ ชิต้า ชิต้า
มีอะไรกันเหรอ
มี challenge
สนเปล่า
challenge อะไรอะ
ใช้ชีวิต
บนดาดฟ้าหนึ่งคืน
เฮ้ย เอาดิ
ปะงั้นไปกัน
มาปะอ่ะ น้องเอาไปคันนึง
เที่ยวกันนะ
ไปเลยไปเลย
เร็ว
ไป
มานั่งด้วย
แล้วใช้ชีวิตรอดบนนี้อ่ะต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
หลักๆเลยนะมันก็ต้องมีที่อยู่อาศัยก่อน
แล้วมันก็ต้องมีอาหารด้วย
แล้วมันก็ต้องมีเสื้อ
อ๋อ ถ้าใช้ชีวิตรอดบนนี้หนึ่งคืนมันก็ต้องมีหมอนกับที่นอนดิ
ใช
ใช่
่
งั้นพวกเราไปช่วยเตรียมของกัน
ปะ
ไป เร็วเร็วโอ
เออเออ้
ย
เอาวางยังวางเลยวางจ้าวางเลย
วางวางวางนี่วางนี่
เอ
เอ๊ะตรงนี้แหละ
อ
ปะไปเอาเสื่อกับอุปกรณ์กัน
ปะ
ไป
เดี๋ยวนะมีแต่กระทะแล้วหมูอะ
นั่นดิน้ำขิงจะให้พวกพี่กินลมหรือไง
เออ
ก็ไม่เห็นยากเลยก็ไปขโมยหมูแม่ดิ
เอ
เออ
อเป็นความคิดที่ดี
ความคิดที่ดี
แต่น้องว่าเราต้องติดไฟด้วยนะเริ่มจะมืดแล้ว
เออนั่นดิ เริ่มมืดแล้วจริงด้วย งั้นน้ำขิงไปเอาหมูเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องไฟเอง
เคแยกย้ายกันไป เรียบร้อย มื้อเนี่ยอิ่มแน่
ว้าวอย่างเงี้ยอิ่มแน่เลย
นั่นดี
ไม่พูดเยอะแล้วกินเลยดีกว่า
กินดิ
มามาเปิดเตาเปิดเตา
เปิดเตา
นี่
เอามาตะเกียบมา
เปิดไฟ
เอามาย่างหมูเร็ว
เอ๊ะ ทำไมบ้านหลังเงียบๆเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ ไปไหนกันเนี่ย เด็กๆอยู่ไหนเนี่ย เด็กๆเอ้า ในครัวก็ไม่อยู่ เด็กๆเอ้าห้องนี้ก็ไม่อยู่ ที่ไหนกันเนี่ย เอ้ยไปเล่นที่ไหนกันเนี่ยโอ้โหดึกป่านี้แล้ว ยังไม่กลับอีก เฮ้ยนี่มันเสียงเด็กๆนี่นะ
โคตรฟินน่ะ
อ๋ออยู่บนดาดฟ้านี่เองขึ้นไปทำอะไรกันเนี่ยยังไม่เสร็จเลยอืมแล้วเอาไฟขึ้นไปติดกันด้วย
เดี๋ยวพริกหมูแล้ว
เออพริกอยู่พริกอยู่พริกอยู่
นี่นี่นี่
อุ้ย พี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอกินไส้กรอกแล้วกัน
อุ้ย
ของน้องอย่ากินเยอะนะ
เอออย่าแย่งดิ
เอาน้ำมีต้องเยอะ
อย่าพี่คิวอย่าแย่งน้อ
เฮ้ยเล่นไฟหน่อย
ง
น้องให้พี่ไหม
ไหม
ไม่ทัน
นี่นี่พี่บ้าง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 
นั่นดิ เนยห้าเนาะ
ทำเลย
อร่อยมาก
ใครอยากกินนี้มั่งใครอยากกินนี้มั่ง
เฮ้ยกินด้วยกินด้วยด้วย
โอ้ขอขอ
โอ้โห ปาร์ตี้หมูกระทะบ้านกล่องกระดาษไฟพร้อมจะนอนนี่กันเลยหรือไงเนี่ยคืนเนี้ย
อร่อยอร่อยอ่ะ จิ้มมาจิ้มมา
กินกินกิน
ดูดิ ชิ้นโตเนี่ย
โอ้โหดูดูไม่สู้ชิ้นนี้หรอก
อืมลิ้นบอกแป้งเลย
อะไรน้อง อุ้ย
อะไรน้อง
อะไรพี่หมูอยู่
ฮึมแม่ก็คิดว่าหายไปไหน แล้วนี่ไปเอาหมูที่ไหนมากินกันเนี่ย
ไม่น่าถามในตู้เย็นในแม่
ใช่แม่โคตรอร่อยเลยหมูนุ่มนุ่มแม่มากินด้วยกันไหม
<laughs> ใช่แม่ หมูก็อร่อยบรรยากาศก็ดี มากินด้วยกันไหม
เฮ้ ไส้กรอกกินไหมแม่
เฮ้อนี่แล้วใครใครเป็นคนต้นคิดเอาของขึ้นมา
ใครอะเหรอแม่
โอ้โห
น้องอีกแล้วเหรอ
ก็ข้างบนมันบรรยากาศดีอ่ะ
เหรอ บรรยากาศดีเหรออ้าวแล้วนี่สรุปวันนี้ไม่กินข้าวแล้วแล้วคืนนี้นอนนี่กันเหรอ
ใช่แม่ พวกเราอ่ะจะนอนบนนี้กันเพราะพวกเราอ่ะทำ challenge อยู่บนดาดฟ้าหนึ่งคืน
ใช่แม่แม่มากินหมูด้วยกันเร็ว
ให้แม่แม่สนใจแม่สนใจไหม
ใช่แม่มาร่วมวงมาร่วมวง
อ่ะแม่ชิ้นนี้เลยอ่ะ
ไหน
หมูสุกพอดีเลยเนี่ย
อืมชิ้นนี้เลยกันซื้อปิ้งมาให้แล้วแม่
ไหนดูดิ
มา
ไหนขอดูน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มหน่อย
เดี๋ยวคำมาโตเลยแม่คำมาโตเลย
อร่อยอร่อย
อืมเป็นไงแม่
อร่อยอร่อย
เออ
จริงนั่งบนดาดฟ้าก็บรรยากาศดีเหมือนกันเนี่ย
เอาอยู่ ใช่แม่
คืนเนี่ยแม่
แม่ต้องไปซื้อโต๊ะมาไว้บนนี้หนึ่งตัวแล้ว
อืมเอาเลย